ข้อ 6 นะครับ 10,000 ดอลลาร์ is pay on account to supplier of merchandise นะครับ ก็คือว่าได้มีการจ่ายเงิน 10,000 ดอลลาร์นะครับ on account ก็คือจ่ายให้กับเจ้าหนี้นะครับสำหรับผู้ที่เคยจัดส่งสินค้าให้กับเรานะครับ คือ supplier คือผู้ที่จัดส่งนะครับ merchandise ก็คือสินค้านะครับ เราก็มาลงบันทึกบัญชีการจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้นั่นเองนะครับไอ้ส่วนกรณีที่เราเคยไปซื้อสินค้านั้นมันเป็นข้อมูลในอดีตนะครับ แต่วันนี้คือเราจ่ายเงินชำระหนี้จากที่เราเคยซื้อสินค้าและยังไม่จ่ายเงินนะครับ เราก็จะต้องมีการล้างเจ้าหนี้ออกนะครับ จึงเดบิตด้วย account payable ด้วยมูลค่านะครับ 10,000 ดอลลาร์ และเครดิตด้วย cash นะครับ 10,000 ดอลลาร์